สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่รุ่งเจริญฟาร์มร้อยเอ็ดจำหน่ายอาหารสัตว์และวัตถุดิบเกี่ยวกับอาหารสัตว์ครับนะครับตอนรับพี่น้องเขาสู้ช่องหมอแคนเต้ย ชาแนลเหมือนเก่าและเช่นเดิมนะครับผ้าชม ควายงามแน่เกษตรแน่นะครับมื้อนี้มีโอกาสได้มาถ่ายทำอยู่บ้านเจ้าของครับบ้านหนองยุ่งตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัด มหาร้อยเอ็ด เออร้อยเอ็ดซื่อๆนี่แหละนะครับผมเออสิเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเขาไปเบิ่ง นะครับ มีไผอยู่บ่นอเนี่ย <laughs> สุกเขามาโหลดพี่น้องครับเออป้าดเพิ่นกำลังสั่งหยังบุเนี่ยอยู่ทางพี่นะครับ เนี่ย สงสัยสิเป็นหมองเพิ่นสิเฮ็ดหมองเอ่อจำหน่ายอาหารสัตว์นะครับผมกับรุ่งเจริญฟาร์ม
ก็เป็น
ร้อยเอ็ด
เบิ่งว่า
นะครับเอา นี่เด็กเจ้าของหัว
ดีครับ
สวัสดีครับเอารายงานตัวจากบาทสักก่อนเนี่ย
ผมไอ้เทียบนาวินนวลศรีหรือโคครับ
โอ้พี่น้องไทยบ้านหนองยุ่งเฮาเอิ้นเสี่ยโค้กเนาะ ครับป้าดได้มีโอกาสมานะครับ มาเบิงงัวงามครับพี่น้องครับ โอ้โผดโพครับ เบิงเนื้อเบิงหนังเบิง ทายืนนะครับ เฮ็ดอาดลาดอยู่พี่น้องเอ้ยนะครับอ่อนซ่อน งัวงามเพิ่นนะครับพวกน่ะ มึงเงาหางกกหางในแดงจึ้งครึงอยู่พี่น้องครับเดี๋ยวมีชื่อเสียงเรียงนามไว้จังไหน นะครับเดี๋ยวสิให้เสี่ยโค้กเฮาแนะนำทีละโตทีละโตไม่ยักโตครับนี่อยู่ใน
สามสาม
สามตัว
แม่นครับแม่น
เอ่ออยู่ที่รุ่งเจริญฟาร์มร้อยเอ็ดเนาะ
แม่นครับแม่น
พี่น้องบางผู้บางคนว่าห้วยรุ่งเจริญฟาร์มมันอยู่ไสก่อนฮะ
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดโอ้ลุงเจริญฟาร์มอยู่ภาคกลางเมืองกาญ
บ่แม่นอีก อยู่เมืองกาญก็มีอันนั้นคือรุ่งเจริญฟาร์มซื่อๆแต่ว่าอันนี้คือ จดทะเบียนเป็นฟาร์มนี่เป็นรุ่งเจริญฟาร์มหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือ หรือร้อยเอ็ดแม่นว่าเสี่ยโค้ก
แม่นแม่นครับ
โอ้ ครับ
อันผมไม่ถามไว้
อ่อนซ่อนครับพี่น้องครับ
ลูกตัวใดวะ
อันนี้ก็สิเป็น
ทุ่มดอน
ทางอาหารเพิ่นละมั้งนี่ เนาะ นะครับมีสามตัว
ใช่เลยครับ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ งัวงามของรุ่งเจริญฟาร์มร้อยเอ็ดพี่น้องครับอ่าฝากไว้น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกด ซับสไครบ์ช่องหมอแคนเต้ย ชาแนล นะครับก็สิพาพี่น้องเบิ่งงัวงามไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเสี่ยโค้กเพิ่นกำลัง อ่า จูงงัวออกมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ผมก็บ่กล้าเข้าไปครับ <laughs> ย่านมันต่ำ อืม อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนครับงัวสายพันธุ์เพิ่นเดี๋ยวชื่อเสียงเรียงนามพอเพิ่นแม่นผู้ใดนะครับถ้าญาติไผเดี๋ยว สิให้เสี่ยโค้กเพิ่นจูงออกมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับผม
เนี่ย
เอาเพิ่นตื่นเพิ่นจูงออกมาแล้วครับพี่น้องครับ ป๊าดอันนี้ตัวแรกบ่ครับเสี่ยโค้กเนี่ย
แม่นแม่นแม่น
โอ้ ซื้อเสียงเรียกน้ำเพิ่นซื้อวางไหนล่ะนี่
ชื่อไลออนครับไล
ไลออน ไลออนตี ป๊าด ให้ทายเนี่ยไลออนเอ้ยเจ้าอย่าตื่นหลาย พอสิผ้า อัน นำเสนอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันเนี่ย ป๊าด อันนี้คือไลออน
ครับ
ทายาทมาจากไสครับ
เป็นพ่ออั่นเขาเป็นไอ้วินเชสเตอร์ครับ
วินเชสเตอร์
แม่นวินเชสเตอร์เก้าสามสาม
เก้าสามสาม
เก้าสามทับศูนย์
เก้าสามสามทับศูนย์ป๊าดอันนี้อายุได้จักเดือนนะครับนี่
ครับ ประมาณสิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือน
นี่นี่นี่ครับตัวที่เอาไปประกวดอยู่งานบุรีรัมย์เดือนหน้านี่
เดือนหน้าสิเอาไปประกวดอยู่งานบุรีรัมย์
แม่นแม่นครับ แม่นครับ
เดือนหน้านะครับ โอ้สิบสามเดือน
ครับ
ไลออนติ
แม่น
โอ้อ่อนซ่อนหลายครับพี่น้องครับ เสื้อสายกะ สุดยอดเอามาเลี้ยงตั้งจักปีครับเนี่ย
แม่นครับ ผมมาเลี้ยงตอนอายุประมาณสิบ สิบเอ็ดเดือนนี่แหละครับ
สิบเอ็ดเดือน ปาด
ประมาณสิบ สิบ สิบ สิบเอ็ดเดือนนี่แหละ
แบ่งปันสายพันธุ์มาจากทางไหนครับเนี่ย
จากไอ้แม่วันดีครับวันดีฟาร์มครับ
แม่ วันดีฟาร์ม
แม่น
โอ้ครับได้มาหลายปานใดคะแนนเพิ่น
แม่นอยู่ประมาณยี่สิบกว่านี่แหละครับ
ยี่สิบกว่า
แม่น
ครับแต่ตอนนี้มีมีมีคนมาให้บ่
ก็ให้หลายบาทอยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยเปิดราคาจั่งซี้นะ
โอ้บ่บ่
เพราะว่า
บ่เปิดราคาเนาะ
เราสิเฮ็ดน้ำเชื้อนะ
โอ้สิสิเอามาขุนเฮ็ดเฮ็ดน้ำเชื้อ
สิมาไอ้ถ้าเฮ็ด ไอ้น้ำเชื้อบริการให้จำหน่ายให้เกษตรกรบ้านเรานี่แหละ
อื
ให้ไปเพิ่นไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อไป
ม อืม
เพราะว่ามันก็หายากแล้วลูกพ่อวินเชสเตอร์นะ
อืมครับ
เทิงงัวมันก็
อันนี้เป็นไม้หยังนี่ไม้หยังนี่เพิ่น
ไม้เก่า
ไม้เก่า
แม่นครับ
ให้เชื่องให้เพิ่นเชื่องบ่คือจั่งใด
แม่นแม่นครับ
คือเก่าให้มันมีแรงคือ
ให้เกาให้มันมีแรงมันจัดท่าไม้จัดท่ามันเอิ้นหลาย้แบบอะนะ
โอ โอ
นั่น้แหละ
ส่ำคนนี่ล่ะติ
แม่นครับ
โอ้ครับการบริหารจัดการคอกนี่เฮาเฮาเฮาเฮ็ดจั่งใดแหน่มวลอาหารนี่ครับ
อันอาหารนี่ใช้เป็นอาหารฝุ่นครับ
อาหารฝุ่น
แม่นใช้เป็นอาหารฝุ่นผสมรำแล้วก็มีข้าวโพดบด
อ๋อ ครับ
กินประจำล่ะ
อืม
แต่ว่าก็มีฟางนำ
อื
แล้วก็
ม
ก็มีมีแค่ส่ำนี้บ่ได้มีหยังหลาย
เน้นเน้นเน้นอิหยังเน้นอิหยังบ่อาหาร
เน้นเน้นก็เน้นหัวอาหารนี่แหละครับ เน้นหัว
หัวอาหารเพราะว่าเราเราเราขุนว่าซั่นเถาะ
ก็
เรา
ก็บ่ได้ว่าแม่นขุนก็เลี้ยงแบบนี้แหละ เราเลี้ยงพ่อพันธุ์เราก็ต้อง
อ๋อเลี้ยงบำรุงหลายหลายแหน่จักหน่อย
สร้างแม่นสร้างกล้ามเนื้อสร้างหยัง
ครับอื
ให้มันสร้างกล้ามเนื้อจักหน่อยแบบเบิ่งแล้วมันก็ดูดีอิหยังซี้นะ
ม ครับ อืมแล้วแล้วแล้วอยู่ข้างในนี่มีมีสายพันธุ์มาแต่ไสแหน่ครับอยู่หั้น
เป็นอั่นของไอ้ตัวหนึ่งก็เป็นของไอ้ เอส เอส ดี ครับ เอส เอส ดี ของไอ้โรงสีแสงดาวนะ
เอส เอส ดี โอ
แม่นครับ แต่ว่า
้
พ่อเขาก็เป็น เป็นของไอ้ เป็น พอพอเป็นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
อืม กำลังหาวแต่เช้าครับเออโดนๆเทื่อได้ออกมาจากคอกเออ เออ ออกมาจากคอก นี่
พอเป็นสติงเล่ครับ
สติงเล่
พอพอตัวข้างในแม่นเป็นสติงเล่
โอ้มีใบ
แม่นครับ
จากสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงโคพันธุ์บรามันเนาะ
แม่น แม่นแม่นครับ แม่แม่แม่ยาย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 เขานี่เป็นของไอ้เอ็กซเรย์แปดสองห้า อี ที ครับเป็นงัวอี
อื
ที ครับ
ม
ข้างใน
ข้างในแม่นบ่ครับ
แม่นครับแล้วก็ตัวหนึ่งก็เป็น
โอ้ตัวตัวตัวใหญ่เห็นบ่
แม่นครับแม่น
โอ้ได้ได้ได้จะอายุเพิ่นหลายปานใดล่ะอายุครับ
ตัวนี้ตัวนี้สิได้ประมาณสิบแปดสิบเก้าเดือนแล้วล่ะครับ
สิบแปดสิบเก้าเดือนครับแล้วก็พ่อแม่นอีกตัวนึงเนี่ยไอ้ไอ้โคกเสียโคก
ไอ้ตัวหนึ่งเป็นลูกไอ้ทุ่มดอครับ
ทุ่มาดอ
แม่น
โอ้
มีแต่
เลี้ยงเลี้ยงไว้อันนี้คือเลี้ยงไว้สามสามตัวแม่นบ่
ของ พอใช้ได้อยู่ แม่นครับ
อ๋อแต่ว่าในเครือข่ายเฮาก็หลายอยู่
แม่นแม่นครับ
อ๋อ
ก็มีอีกมีอีกมีอีกแค่อันนี้เฉพาะแค่ว่าเอามาคัดไว้ซื่อ
อืม
คัดไว้อยู่นี่
บัดนี้อันผมเห็นอยู่อันข้างหลังนี่ไหม หลังเจ้านี่ไหมเสียโคกนี่เจ้าเสียอีหยังเนี่ย
อ๋อว่าสิเฮ็ดหม้องเก็บอาหารแล้วก็เป็นไอ้ ออฟฟิศน้อยๆถ้าไอ้กินกาแฟเบิ่งชมงัวไปซั่นครับ
ถ้า ถ้าต้อนรับพี่น้อง
แม่นถ้าต้อนรับไอ้ผู้ใดมาเยี่ยมมายามไปจั่งซี้นะ
อืม โอ
แต่ว่ามั้นก็บ่ทันแล้วเพราะว่า มันก็ใช้งบประมาณหลายอยู่ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะ
ครับ ก็เห็นจัดสวนดอกไม้เนาะก็หลายจัดสวนดอกไม้จัดอันนี้โอ้
ก็อีกบ่โดน แม่นครับ
นะครับพื้นที่หน่อยๆครับแต่ว่า เป็นแต่มาเยี่ยมชมครับพี่น้องครับพี่น้องอยากมาเยี่ยมชมนี่ได้บ่
ได้ครับได้ได้ยินดีต้อนรับ
อยู่ เอาบอกที่อยู่พี่น้องกับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยผมสิแปะไว้ใต้
บ้านหนองยุงตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับเออ
ไอ้โทรศัพท์ศูนย์แปดเก้า เก้าสามสาม สองห้าเก้าหก
โอเคครับผมเอาเบอร์โทรอีกรอบนึงครับ
ศูนย์แปดเก้า เก้าสามสาม สองห้าเก้าหก
ครับผม
ครับ
เออมาหอดกับโทรถามซะก่อนลังเทือ ลังเทือก็ออกพื้นที่
ครับ
เออไปหาผสมเนาะ
แม่นแม่นครับแม่น
โอ้เพราะว่าเฮารับผสมทั้ง
รับผสมเทียมพร้อมครับ
รับผสมเทียมพร้อม
แม่นครับ
นะครับพี่น้องสนใจสายพันธุ์เอออยากมาแบ่งปันสายพันธุ์ปรึกษาโทรปรึกษาครับ
ครับ คัน ผู้ใดอยากได้น้ำเชื้อตัวใดก็มีเบิดล่ะครับอยู่นี่คันสนใจอยากได้เออผสมพอนั้นพอนี้บ่ได้จำกัดว่าผสมแต่ของเจ้าของนะ
อืม อ๋อครับครับครับ
ก็สามารถที่หามาหาให้ได้
ครับ
ราคาก็เว้ากันได้บ่แม่นว่าสิว่าโอ้ยคือเอาแพงเอาถูกอย่างนั้นจั่งซี้บ่แม่นคือคุยกันได้ราคาเริ่มหลักร้อยจนว่าฮอดหลักพันหลักหมื่นหมดแล้วครับ
ครับ ครับโอ
น้ำเชื้อ้
มีเบิดแบบแบบผสมแบบเจ้าอยากได้ตัวผู้ตัวเมียเท่านี้ก็สามารถเฮ็ดได้
แม่น มีมีครับมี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 เพิ่นมีน้ำเชื้อแยกเพศขายพร้อมตัวครับ
โอ้ เด้อ โอ้น้ำเขาเขาเอิ้นน้ำเชื้อแยกเพศเนาะเสี่ยโคกเนาะครับผมนี่พี่น้องครับข้างๆฟาร์มเพิ่นนะครับฟาร์มบ่ใหญ่แต่ว่าเป็นตาอยู่ครับคันคันมองอาคารมองเพิ่นนี่กำลังสิเฮ็ดนี่
แม่นครับแม่น ครับ
โอ้ยแบบสุดยอดแล้วผมว่านี่เป็นหม่องห้อง
ก็สิจักหน่อยก็สิมีขายอาหารก็ก็ขายแล้วล่ะครับตอนนี้ก็ได้ก็
ครับ
มีขายอาหารฝุ่น
อืม
ครับ
อืม
อาหารฝุ่นสำหรับงัวไอ้อุ้มท้องแล้วก็งัวพ่อพันธุ์แต่ว่าบ่มียูเรียนะครับโปรตีนยี่สิบเอ็ดเด้อครับเด้ออันราคาสามร้อยยี่สิบ
ครับ อืม อืม สามร้อยยี่สิบบาท
แม่นแม่นครับราคาสามร้อยยี่สิบ
คันสั่งหลายส่งฮอดหม้อง
ส่งส่งแต่สอบเดียวไปเลยเป็นต้นไปบ่ต้องฮอดสิบยี่สิบหรอกครับ
เอออะมีอิหยังพี่น้องครับอ่ามีอิหยังขัดข้องทางการบริหารจัดการฟาร์มพี่น้องมือใหม่มือเก่าแน่ก็ดีนะครับ อยากแลกเปลี่ยนความรู้ก็โทรสอบถามเพิ่นได้เนาะเสี่ยโค้กเนาะ
ครับครับ
เออบ่มีกิกบ่มีกักครับเออแนวใดคิดว่ามันดีๆ แนวใดเฮาสิเพิ่มยอดต่อยอดได้เฮาก็สินำเสนอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน
ครับ
นะครับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเสี่ยโค้ก
ครับ
นะครับผู้บริหารผู้จัดการรุ่งเจริญฟาร์มร้อยเอ็ด
ครับ
อย่าว่ารุ่งเจริญฟาร์มซื่อๆเออผมไปเฮ็ดคลิปหนึ่งโยละอองละอองดาวแม่นบ่ตอนเฮาไปเฮ็ด
แม่นแม่นแม่น แม่น
เอออันงัวหลักล้านนั่น
ครับ
เออพี่น้องว่าเอ้ารุ่งเจริญฟาร์มคือคุยแท้รุ่งเจริญฟาร์มมันอยู่พุ่นบ่แม่นบ่เพิ่นว่า <laughs> อยู่ภาคกลางบ่แม่นบ่
แม่น
อันนี้คือรุ่งเจริญฟาร์มหนึ่งศูนย์หนึ่งรุ่งเจริญฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ
เอออ่ะฝากข้อคิดดีๆนะกับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่คิดอยากสิเลี้ยงงัวเออมือใหม่เสี่ยโค้กครับ
ครับ
เออ
ก็คันสิเลี้ยงซุมื้อนี้คันสิเลี้ยงแต่หญ้ากินแต่ไอ้เฟียงไปเลี้ยงนำทุ่งก็บ่ใหญ่เดะครับต้องบำรุงพัฒนาใหม่ก็คือกินหัวอาหาร
อ่า
แล้วบัดนี้ก็ความเอาใจใส่ฉีดหว่านฉีดยาถ่ายพยาธิบำรุงหยังเพิ่มเติมไปเดะครับบ่มันมันสมัยซุมื้อนี้มันเทคโนโลยีเนาะยุค ห้าจี แล้วบ่แม่นบ่แม่นคือสมัยเก่าเนาะแม่นบ่น่ะ
ครับ
มันบ่ทันต่อโลกเขานะครับ
อืม ครับ
มันก็ต้องเสริมเติมไปนำต้องมีอาหารเสริมล่ะครับ
มีอาหารเสริมไปนำเนาะ
แม่นครับ
คันเลี้ยงคือจั่งสมัยเก่ามันก็บ่อ้วนบ่พีบ่ใหญ่เพิ่นว่าเดะเนาะ
แม่นครับ คันคันพัฒนากันคันพัฒนาก็ซุมื้อนี้เขาก็เน้นใส่น้ำเชื้อแหล้วครับบ่แม่นการโคมโตคือเก่าเนาะ
อ
คันโคมืโตคือเก่ามันก็เลือกสายพันธุ์บ่ได้นะ
ม ครับ
มันบ่ค่อยเลือกพ่อได้คันสมมุติว่าผสมเทียมก็สามารถเลือกพ่อได้สิใส่พ่อนั้นพ่อนี้ตัวสวยสวยงามงาม
อืม ครับ
พ่อนอกพ่อที่ดังดังที่ตามกระแสเขาฮิตก็สามารถเลือกได้จั่งซี้นะครับ
อื
นั่นแหละ
ม ครับ อันนี้คือแชร์ประสบการณ์ ประสบการณ์นี่จักปีแล้วครับ อยู่กับวงการงัวมานี่
ประมาณสิบห้าปีแล้วล่ะครับ
สิบห้าปีแล้วป๊า
แม่นแต่กี้ก็โคมโตเนาะแต่กี้ก็โคมโตบัดนี้ได้เป็นเล่นลูกผสมนี่แหละครับจั่งได้มาหันมาเล่นเลือดร้อย
ด โอ้ อืม อ๋อ
เพราะว่าลูกเลือดร้อยมันมันดีกว่าลูกผสมนะ
ครับ
คือสามารถว่าสายเลือดมันชัดเจนนะครับ
อืม สมัยแต่กี้มีแต่เขาว่า
ก็
โอ๊ย หมอนี่เป็นบ้าบ่แก่งัวกลับไปกลับมา
แม่น แม่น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 ครับ
ไปซื้อมาหยังน้องัวตัวละแสนสองแสนสามแสน
แม่นแม่นแม่น บ่ย้านมันต่ำเจ้าของบ่เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ทุนคืน
เออ เออ
แต่สมัยแต่กี้งัวเถิกก็บ่แพงเนาะครับตัวละสามหมื่นสี่หมื่นแต่อยู่นี่ซื้อตัวละเจ็ดแปดหมื่น
เออ เจ็ดแปดหมื่น
ถือ ถือว่าแพงกว่าหมู่แล้วว่าซั่นเถาะ
เออ เขาว่าเป็นบ้าบ่ไปซื้ออัน
แม่นครับสมัยสิบปีคืนหลัง
งัว งัวเจ็ดแปดหมื่นติ
แม่นครับ
เออ เงินเงินก้อนใหญ่ๆได้ปุกัดแขวกัดข้างนี่นะตะกี้เนาะ
แม่นครับแม่น
เออลองเบิ่งกันนะติ
แม่น
บัดนี้ก็เลยเพิ่มเติมต่อยอดมาเรื่อยๆ
แม่นต่อยอดมาเรื่อยก็เล่นมาโดนแล้วครับเลือดร้อย ก็
อืม
ที่ผ่านมาก็เคยปั้นดินให้เป็นดาวแล้วล่ะก็
ครับ
ห้าสองศูนย์ เอ็ก เค ห้าสองศูนย์ไอ้มดแดงก็ออกจากนี่แหละครับ
อื
แต่กี้บ้านเก่าเพิ่นก็อยู่นี่แหละ
ม โอ้ก็เลยมีมีเอายังไงซะเนาะมีเงินมีคำมาพัฒนาสายพันธุ์มาพัฒนาฟาร์ม
แม่นครับ แม่นแม่นแม่น ครับ
ตะกี้ผมก็ว่าอยู่เอ้าทุบออกทุบเขาอยู่ประตู
ครับ
เจาะสองประตูสามประตูเอ๊ะเฮ็ดอีหยังเนาะมีแต่คนถามมาได้แท้นี่แหละครับพี่น้องครับเพื่อที่จะได้ออกง่ายเข้าง่ายนะครับประตูเฮือนเพิ่นก็ได้มีสองอันอยู่ทางพุ่นอะหมองนึงแล้วก็อยู่นี่อะหมองนึงโอ้
ก็ถือว่าก็มาตรฐานอยู่ครับเหมือนคอกงัวเราก็มีแต่ใช้เทคอนกรีตเบิดล่ะครับบ่ได้
อืม
บ่ได้เป็นคอกไอ้ดินคอกหยังใช้แผ่นแผ่นยางปูให้นอนอย่างดีเบิดล่ะครับ
อืม ปลอดเชื้อทำความสะอาดทุกมื้อ
แม่นครับทุกมื้อทุกมื้อครับล้างทำความสะอาดมีระบบไอ้บ่อบำบัดน้ำเสียพวกเหี่ยวพวกอิหยังนี่ครับน้ำ
โอ้ อ๋อ
เสียคือเราทำความสะอาดทุกมื้อครับคือคันเราทำความสะอาดดีก็บ่มีแมงวันบ่มีหยังมารบกวนเชื้อโรคก็บ่ค่อยเกิดหลายจั่งซี้นะ
อืม อืม
ก็ความเสี่ยงมันก็หลายเนาะก็เพราะว่างัวเรามันก็บ่แม่นตัวละน้อยบาทนะ
ครับ ครับ
เราก็ต้องเน้นความสะอาดแหน่
ครับ
ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อหยังแหน่จั่งซี้นะ
ครับโอ้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเสี่ยโค้กผู้บริหารจัดการนะครับรุ่งเจริญฟาร์ม
ครับ
สาขาร้อยเอ็ดเนาะ
ครับ
ร้อยเอ็ดนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับ
นะครับเดี๋ยวฝากพี่น้องกดติดตามกด subscribe ช่องหมอแคนเต้ย Channel นำแน่
ครับ
นะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมงัวงามแน่เกษตรแน่บันเทิงแน่นะครับอ่ะฝากกดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ ฝากฝากนำแหน่เด้อตัวนี้สิเอาไปงานประกวดบุรีรัมย์ครับอยากให้ติดตามนำแหน่เพราะว่าไอ้วันที่
วัน วันที่อะไร
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามธันวาเนี่ยแหละครับหกสามเรานี่แหละครับ
สิบเอ็ดสิบสอง โอ้ให้ผมติดรถไปนำให้เด้อ
แม่นเพราะว่า ครับครับเพราะว่าสิได้เอาไปอั่น
<laughs> เออ
ประกวดนำเพิ่นอยู่
โอ
น้อง้ไลออนเนี่ยครับ
โอ้น้องไลออนอายุ
สิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือนนะโอเคครับขอบคุณเสี่ยโค้ก
แม่นครับ ครับ
นะครับของดีฟาร์มงัวฟาร์มควายอยู่ทางบ้านหนองยุ่งตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับผมหมอแคนเต้ยผู้บริหารนะครับช่องหมอแคนเต้ย Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณเสี่ยโค้กสวัสดีครับ
ดีครับ